สวัสดีค่ะทุกคนอยู่ค่ะ
ยี่ค่ะ
วันนี้จะมาเปิดกลุ่กระเป๋า Chanel ของ YuYe นะคะ
อืม ซึ่งกระเป๋า Chanel ก็จะมีไม่ค่อยเยอะนะคะของยี่มีประมาณ4ใบ
ของยูก็สีใบเหมือนกัน
ของยี่สี่ใบ โอเคค่ะงั้นเริ่มเลยค่ะ
ใบแรกที่อยู่จะพูดถึงนะคะ นั่นก็คือ Chanel Classic Size Large นะคะ
อืม ทั้งยูยี่คือใบนี้จะเป็นใบแรกในชีวิตเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใบแรกเลย
ซึ่งอันนี้ซื้อมานานมากแล้วค่ะ ตอนนั้นเป็นของขวัญหลังแต่งงานจากสามีนะคะ ใบนี้แล้วก็ ของยี่เป็นไซส์ medium ค่ะ เป็นหนัง caviar silver hardware ค่ะ
ของอยู่เป็น Chanel Classic Size Large นะคะ Silver Chain เหมือนกันนะคะ
อืม
แต่เป็นไซส์ large ดูดิ มันไซส์มันค่อนข้างต่างกัน
ต่างกันเยอะมากเลยนะคะนี่
ใบนี้ตอนนั้นที่อยู่ซื้อมาจะอยู่ประมาณ
อืม
200,000 กว่านะคะ ไซส์ large สีดำคาเวียร์แต่ตอนนี้เหมือนในร้านจะอยู่ประมาณ
อืม
300,000 นิดๆ 300,000 กว่านะคะ
อืม
ใบนี้ตอนนั้นที่ซื้อมา ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าจะซื้อไซส์ของยี่นะคะ
ไซส์ medium
แต่ว่าตอนนั้นคิดว่าอยากใช้จนแบบอายุมากๆ ก็เลยไม่รู้ทำไมนะคะ
อืม
ก็เลยเลือกไซส์ large นะคะ
เพราะว่าไซรัสใส่ของได้เยอะกว่าเยอะเลยนะคะถ้าเทียบกับ medium
ใช่ค่ะ แต่ก็หนักกว่า
ใส่ได้สองเท่า
นิดนึง
หนักกว่าด้วยคืออันนี้ใส่แบบขวดน้ำไซส์เล็กได้เลยค่ะอันนี้คือใส่ไม่ได้คือใส่แบบแค่ essential อย่างเดียวค่ะ
คือใบนี้นะคะ คือสำหรับอยู่นะคะ คือ everyday ได้แต่พอมันใหญ่เกิน
อืม
ก็เลยออกงานไม่ได้นะคะ
แล้วก็มันใช่
ตอนนั้นเหมือนเน้นคิดไปด้านแบบ everyday มากกว่านะคะ
แต่คือมันก็หนักด้วยอืม ของยี่นะคะ medium ก็จะเป็นแบบนี้เป็นคือใส่ของได้ไม่เยอะนะคะตอนนี้ก็ใส่ที่แบบกันดูดลานะคะ นี่มันคือไซส์ประมาณนี้ค่ะ มันใส่ได้ไม่ค่อยเยอะนะคะ แต่ว่าถามว่าใช้บ่อยไหมอันนี้ใช้ไม่ค่อยบ่อย
อยู่ก็เหมือนกัน อันนี้ใช้ไม่ค่อยบ่อย
ใช้ไม่ค่อยบ่อยเลยค่ะรู้สึกว่า ส่วนคือตอนนี้ด้วยการแต่งตัวของยี่แค่รู้สึกว่าเสียดายถ้าหากว่าซื้อใบนี้แต่เป็น gold chain ยี่อาจจะใช้มากกว่าแต่พอมันเป็น silver ก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้แล้วก็ของยี่ตอนนั้นซื้อมาประมาณ170,000ประมาณนั้นค่ะซื้อนานมากแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็ขึ้นแบบ200,000กว่าแล้วค่ะ
เหมือนอยู่ก็ไม่ได้ใช้บ่อยขนาดนั้นคือ
อืมไม่ได้ใช้บ่อยนะคะแต่เข้ากับทุกชุด
คิดกับใบนี้
เข้ากับทุกชุดใช้ง่ายจริงๆ
คือตอนนั้นคือคิดว่าแบบยังไงก็ต้องเป็นคลาสสิกยังไงก็ต้องซื้อนะคะแต่
อืม
รู้สึกว่ามันแล้วแต่คนจริงๆ ตอนนั้นคือสามีแค่บอกว่ายังไงก็ควรมีทรงคลาสสิกนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่
อืม
เหมือนคือในบรรดากระเป๋าทุกใบของอยู่นะคะ ของ Chanel อยู่รู้สึกว่าอยู่ใช้อันนี้น้อยที่สุด เพราะว่าทรง
อันนี้ก็ใช้น้อยที่สุดเหมือนกัน
สำหรับอยู่คือไม่ค่อยคลิกขนาดนั้นกับทรงนี้ แต่มันเหมือนเป็นทรงที่ทุกคนต้องมี
ใช่ค่ะเพราะ เออ คือถ้าพูดว่าควรถ้าใบแรกควรจะซื้อไหมอันนี้คือถ้าสมมติชอบทรงจริงๆแล้วก็ คือก็ซื้อได้เพราะว่ามันเป็นทรงคลาสสิกแล้วก็เข้ากับทุกชุดจริงๆนะคะเพราะมันยิ่งเป็นสีดำแต่ว่าแค่
มันดูแบบ classy classy หน่อย
ใช่ค่ะแต่ว่าด้วยการแต่งตัวของยูยี่คือชอบแบบสีอื่นสไตล์อื่นมากกว่ากลายเป็นว่าใบนี้แบบถ้าสมมติย้อนเวลาได้คือคิดว่าน่าจะซื้อเป็นสไตล์อื่นมากกว่า
แล้วถ้ายอมแล้วได้อยู่น่าจะไม่ซื้อทรงนี้
อืม
ใบต่อมานะคะที่อยู่จะพูดถึงก็คือใบ Chanel Boy ของอยู่นะคะ อันนี้คือใบใหม่สุดในกระเป๋าบรรดา Chanel ทุกใบนะคะ จะเป็นสีคาราเมล แล้วก็Chanel Boy ไซส์
เป็น Caviar Chanel
10 Chevron ตอนนั้นที่ซื้อจะอยู่ที่ประมาณ 220,000 นะคะ ตอนนี้ที่ร้านไม่รู้อยู่เท่าไหร่ละ แต่ก็น่าจะแบบไม่เท่านี้ก็มากกว่านิดนึง สีนี้จะไม่มีในร้านแล้วนะคะ ตอนนั้นมันเป็นแบบ
เป็น seasonal
seasonal color สีคาราเมล
แต่สีนี้คือสวยจริงๆนะคะ
คือปกตินะคะอยู่จะไม่ค่อยสนใจทรงบอยนะคะ แต่ว่าสีนี้คือใช่จริงๆ คือสำหรับบอยมันสวย
แต่ว่าของบอยคือของชอบหาย เพราะว่ามันจะมีรูตรงนี้นะคะ ของชอบหาย
เห็นหลายคนชอบพูดอย่างนั้นนะคะว่าของชอบหายเพราะว่าหลุดออกจากรูนี้ แต่สำหรับยูยังไม่เจอปัญหานั้นนะคะ แต่ปัญหาที่เจอก็คือมันค่อนข้างที่จะลื่น มันจะแบบลื่นๆแบบนี้
อ๋อมันไหลออกจากไหล่
ใช่ค่ะ
ของยี่ก็เป็นตึ้ง Coco Chanel อันนี้คือไซส์ small คือเพราะว่าของพี่หยูคือเป็นสีน้ำตาลของยี่ก็เป็นสีน้ำตาลนะคะ ใบนี้รู้สึกเป็นใบที่3ที่ซื้อเข้ามานะคะ คือใบนี้ใช้ดีค่ะ ใช้บ่อย เพราะว่าสีมันรู้สึกว่ามันสีพิเศษ มันสีแบบสีน้ำตาล
อันนี้จะออกไททีคาราเมลมากกว่า อันนี้จะ
อันนี้จะ
ออกน้ำตาล
น้ำตาลเป็นน้ำตาลโกโก้ช็อกโกแลตประมาณนั้นนะคะ ช็อกโกแลตอ่อนๆ มันจะต่างกันหน่อยแต่ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นแคเวียร์อันนี้ใช้ดีค่ะ ใช้บ่อย เพราะว่าเห็นแบบคนเกาหลีใช้คนหนึ่งคือเขาใช้แล้วดูสวยมากก็เลยแบบอยากใช้ตามนะคะ อันนี้ก็ใส่ของไม่ได้เยอะพอๆกับ Chanel Medium แต่ว่าคือสิ่งที่รำคาญนะคะ คือโซ่มันสั้น กลายเป็นว่าตอนคล้องอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตอนเปิดมันจะแบบมันจะโดนตัวอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตรงนี้มันก็จะมีรอยย่นหน่อย แต่ว่าคือก็ซื้อมาแล้วก็ใช้เต็มที่ค่ะ มันก็เลยมีรอยตรงนี้หน่อยๆอะค่ะ แต่อันนี้ใช้ดี
ใบนี้ของยูก็รู้สึกว่าใช้ดีมันสวยเข้ากับหลายลุคนะคะ
คือชอบสีแบบประมาณนี้ เพราะว่ามันรู้สึก เด่น เป็นสีที่สดใสสวย
สดใสด้วยเนาะ ถัดมานะคะใบของยูก็คือ Chanel Flapback Size Small นะคะ คือใบนี้ตอนแรกจะไม่ซื้อนะคะ แต่ซื้อเพราะว่าเจนนี่ถือ
เจนนี่ไหน
เจนนี่ Blackpink <laughs> ตอนนั้นเขาถือใช่ไหมคะ
อ๋อแบ็คพิง
แล้วรู้สึกว่าสวยมาก มันจะเป็นแบบนี้นะคะ แน่นอนว่าในร้านไม่มีแล้ว
ในนี้สวย
มันจะดูแบบวินเทจใช่ค่ะ
มันดูวินเทจ
ชอบตรงนี้เนี่ยค่ะ เป็น handle อย่างนี้นะคะ ใช้ดีมาก ใช้บ่อยไหม กึ่งๆใช้
ตอนแรกที่ซื้อมาอยู่ก็ใช้บ่อยใช่ใช้บ่อย
อยู่ใช้บ่อยมาก ไปงานได้แล้วก็ everyday ได้นะคะ ใส่ของได้เยอะมาก แล้วก็ เนี่ยค่ะ สะดวกมากเลยนะคะ ชอบใบนี้มากๆแต่ถือได้แค่แบบ cross body นะคะ หรือว่าถือแบบนี้
แต่จริงๆอันนี้สะดวกมากแล้วก็มันแบบ มัน scratch ยากนะคะ คือ material มันก็ถือว่าดีมาก
ตอนนั้นซื้อมาประมาณ150,000นะคะ
ของยี่ก็เป็น bucket bag ตึ้งเป็นแบบคล้ายๆขนมจีบอย่างเงี้ยค่ะ
嗯，开始了。
คือตอนนั้นที่เห็นคือแบบชอบมากๆนะคะ มันเป็นแบบ อันนี้คือไซส์ medium คือต้องบอกตรงๆว่าจำราคาใบนี้กับใบนี้ไม่ค่อยได้ เพราะว่าตอนนั้นไม่ได้ซื้อที่ช็อป ตอนนั้นซื้อจาก ซื้อจากแม่ค้าของไทยอะค่ะ คือเหมือนอันนี้คือซื้อมือสองมาค่ะ อันนี้ซื้อมือสอง เพราะว่าคือเห็นตอนนั้นเคยชอบแล้วก็แบบมันไม่มีแล้วค่ะ ก็เลยเห็นคนนึงเขาขายก็เลยแบบโอ๊ยจะซื้อมือสองให้ได้เพราะมันก็สวย สภาพก็ดีแล้วก็คือใช้บ่อยค่ะ อันนี้ใช้ไปต่างประเทศเยอะมากเพราะใส่ของได้เยอะมาก
เห็นนี่ใช้บ่อยมากซึ่ง
อันนี้ใช้บ่อยมาก
ตอนนั้นอยู่ก็ไม่ค่อย get ทรงนี้
แต่ว่าตอนนี้คือดูแล้วมันก็น่ารักเพราะมันเป็นแบบขนมจีบ คือใส่แล้วแบบคือใช้ใบนี้คือคนจะทักบ่อยมาก เพราะว่ามันเป็นแบบทรงที่ไม่ค่อยเห็นแล้วก็คือใช่ค่ะ
หายากเนาะ
อันนี้เหมือนกระเป๋าโดเรมอนมากเลยนะคะ คือใส่อะไรคือใส่ได้หมด แล้วก็คือมันทนทานมาก
แต่มันก็จะแบบอ้วนเนาะเออ
มันใส่แล้วมันก็จะ
มันจะตึง
อ้วนอย่างนี้แหละค่ะ แล้วก็ต้อง cross body มันก็อาจจะเป็นก้อน แบบมันอาจจะเป็นก้อนหน่อยๆ แต่ว่าคือมันก็ยังน่ารักอยู่ดีนะคะ นี่ใช้ดีมากจริงๆค่ะ
ใบสุดท้ายของอยู่นะคะ ก็เป็น Chanel Bucket Bag นะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นชื่ออะไรแต่แค่แบบ Bucket Bag เพราะมันเป็น
อันนี้เป็น seasonal bucket bag
Bucket seasonal เหมือนกันนะคะ seasonal เพราะมันมีลายอีบ
อันนี้คือ seasonal collection Eve จำได้ อันนี้สวยเหมือนกัน
โอเค คือชอบมากใบนี้ คืออยู่ใช้บ่อยมากนะ ใบนี้อยู่ซื้อประมาณ160,000แน่นอนว่าในร้านไม่มีแล้วนะคะ คือใช้ดีมากแค่รูดแบบนี้นะคะ ใส่ของได้เยอะมาก ตอนถือแล้วแบบมันแน่นอนว่า everyday อย่างเดียว
สบาย
สบายแล้วก็ไม่หลุดง่ายนะคะ คือถ้าใช้สะดวกที่สุดก็น่าจะเป็นใบนี้นะคะสำหรับ everyday ออกงานไม่ได้ แล้วก็เป็นกระเป๋า Chanel ที่ใช้บ่อยที่สุด สังเกตว่ากระเป๋า Chanel ทุกใบของอยู่จะเป็นสีดำยกเว้น Chanel Boy เพราะรู้สึกว่าแบบกระเป๋าสีของ Chanel อยู่รู้สึกว่าไม่ค่อยสวย ขนาดนั้นรู้สึกว่าแบบสีคลาสสิกมันจะสวยสุด
มันดำก็คลาสสิกกว่า ส่วนของยี่นะคะ ใบสุดท้ายก็จะเป็นใบนี้ อันนี้เป็นใบที่ซื้อมาล่าสุดค่ะ แต่ว่าล่าสุดไหมก็สักพักแล้ว แล้วก็ใช้เยอะมากค่ะ ใช้แบบใช้จนแบบ ตรงนี้แบบ
ที่ทุกคนฮิตกันซื้อเนาะ
ใช้คือตอนแรกไม่ชอบนะคะแต่ตอนหลังคือแบบดูไปดูมามันก็สวย แล้วก็อยากได้กระเป๋าสีขาวพอดี ก็เลยลองซื้อมาใช้ แล้วก็มันก็ใช้ดีมากๆนะคะ เพราะว่ามันแบบ มันนุ่มๆน่ารักก่อนใช่ไหมคะ แล้วก็เปิดมา คือมันใส่ได้เยอะมากจริงๆค่ะ มันเป็นแบบช่องใหญ่ ช่องอันนี้คือมีทิชชู่ คือซื้อแบบ interior เข้าไป แต่ว่าคือมันเป็นอย่างเงี้ยค่ะ คือใส่ของได้เยอะมากๆ แล้วก็คือ ดูดสีไหมคือของยี่อะตอนใช้มันไม่ดูดนะคะ แต่ว่าตอนเก็บกระเป๋าไม่รู้เกิดอะไรขึ้น คือแบบเก็บในกระเป๋าใหญ่อะค่ะ ตอนเดินทางแล้วมันก็เป็นสีแบบนี้ แต่ว่าก็ไม่ได้หมายอะไรคือทำยังไงมันก็ไม่ออกนะคะ มันเป็น lambskin ค่ะอันนี้ แล้วก็คือใช้จนไอ้เส้นตรงนี้หลุดหมดเลยอะค่ะ แล้วก็ต้องไปซ่อม คืออันนี้ใช้ดีมากไปต่างประเทศเยอะเหมือนกัน คือลองจากใบนี้เหมือนกัน สองใบนี้คือใช้บ่อยมาก แต่ช่วงนี้คือจะใช้สีขาวบ่อยกว่า ถ้างั้นตอนนี้มาดูว่าใบไหนที่
ชอบที่สุด
ใช้ ชอบที่สุด
ไม่ใช่ใช้มากที่สุดนะ
ที่ถ้าขาย
ชอบที่สุด
ชอบที่สุดคือขายทิ้งทุกใบได้เหลือแค่ใบเดียว ใบไหนตาดา
เย้ <laughs> ที่ไม่ใช่สีดำ
ชอบเพราะสีล้วนๆนะคะ ชอบเพราะสี
ชอบพอสีเหมือนกันนะคะ
สีมันสวยค่ะ โอเค อันที่สองนะคะก็คือ ใบที่ซื้อแล้วรู้สึก regret ก็คือซื้อแล้วรู้สึกเสียดาย ไม่น่าซื้อเลย
เสียดายตังค์ไม่น่าซื้อใช้ไม่คุ้มนะคะ
ใบไหน
นี
นี่
่
<laughs> รู้สึกเสียดายมากนะคะอันนี้
มันเป็นคลาสสิกแต่ว่าสำหรับอยู่คือ
ไม่ค่อยได้ใช้
ไม่คุ้มกับการที่ใช้นะคะ
โอเค แล้วก็ใช้บ่อยที่สุดเมื่อกี้ก็พูดไปแล้วนะคะ แต่ก็ตึ้ง
บ่อยที่สุดนี่วิดีโอวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน
เจอกันค่ะ บ๊ายบาย